สถาบันพลังจิตตานุภาพ หลักสูตรครูสมาธิ สมาธิไฮเทค ใช้เวลาน้อยได้ผลมาก เรียนแล้วจะได้รับความสุขจากสมาธิ และเกิดคุณธรรมสามประการคือ หนึ่ง มีความรับผิดชอบ สอง มีเหตุผล และ สาม มีเมตตาธรรมสูงขึ้น สอนโดยสมเด็จพระญาณวชิโรดม หลวงพ่อวิริยังสิรินทโร ศิษย์หลวงปู่มั่นภูริทัตโต สำหรับบุคคลทั่วไป ใครๆก็เรียนได้ เรียนฟรี มีอาหาร อาหารว่างบริการฟรี รุ่นที่ ห้าสิบ ปัญญาสโม มุทุตา ความอ่อนโยน เปิดรับสมัครแล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประถมนิเทศ วันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที เริ่มเรียนเสาร์ที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมัครเรียนได้ตามสาขาใกล้บ้าน ตามที่สะดวกในจังหวัดบุรีรัมย์ สาขา เจ็ดสิบสอง วัดอินทรวนาราม หรือวัดป่าหนองปือ อำเภอเมือง โทรติดต่อ ศูนย์หกหนึ่ง สี่สองสาม เก้าเก้าเก้าแปด สาขา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด วัดน้ำไหล อำเภอนางรอง โทรติดต่อ ศูนย์แปดห้า สี่เก้าสาม เจ็ดสามสองสี่ สาขา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า วัดป่าสตึกพัฒนา อำเภอสตึก ศูนย์หกห้า ศูนย์เก้าแปด เก้าแปดสองเก้า สาขา สองร้อยสิบเจ็ด วัดสวนใหญ่ อำเภอลำปลายมาศ โทร ศูนย์แปดห้า ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหนึ่งห้าศูนย์ สาขา สองร้อยหกสิบสาม วัดอิสาณ อำเภอเมือง โทร ศูนย์เก้าหก สองห้าแปด สองสามสี่เก้า สาขา สองร้อยหกสิบเจ็ด วัดหนองม่วง อำเภอประโคนชัย โทร ศูนย์แปดเก้า สามห้าห้า ศูนย์แปดสามเจ็ด สามารถโทรแจ้งชื่อสมัครตามเบอร์โทรและสาขาได้เลยนะคะ
ไม่หวันอุราสองเท้าฟันฝ่า ทำสมาธิที่ดอยอินทนนท์ ความรักซาบซึ้ง ความรักซาบซึ้ง แนบตรึงที่ตรงดวงจิต กับได้พบมิตร กับได้พบมิตร ถูกจิตถูกใจทุกคน กัลยาณมิตร แนบสนิทชิดในทุกคน เคียงกันไม่บน เคียงกันไม่บน แม้เหนื่อยล้าปานใด แม้เหนื่อยล้าปานใด เพื่องานหลวงพ่อ สานต่อให้เกรียงไกร ร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือไม่นานแน่แน่ ก็ถึงเส้นชัยไม่ไกลไม่ไกล คว้าไปเถิดนะพวกเรา